มะเร็งในมดลูก อาการมีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ หรือบางครั้งอาจมีความรู้สึกว่ามีก้อนเนื้อหรือมีอาการบวมในช่องท้อง มะเร็งปากมดลูก อาการมีเลือดออกจากช่องคลอด ทั้งๆที่ไม่ใช่เวลารอบเดือนปกติ มีอาการเจ็บปวด และมีเลือดออกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ มะเร็งรังไข่ อาการ ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ หรือมีอาการเจ็บปวด หลังการมีเพศสัมพันธ์ มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ ท้องอืดอาหารไม่ย่อย น้ำหนักลดและมีอาการปวดหลัง มะเร็งทรวงอก อาการมีเลือดหรือของเหลวไหลออกมาจากหัวนม มีก้อนบวมจนจับได้เมื่อคลำบริเวณใต้รักแร้ บางครั้งอาจมีตุ่มหรือสิวเกิดขึ้นที่เต้านม มะเร็งในช่องปาก อาการมีก้อนบวมอยู่ในปาก หรือที่ลิ้นเป็นเวลานานๆ มีแผลเปื่อยที่ปากที่ไม่ได้รับการรักษา หรือเป็นแผลเรื้อรังที่เหงือก เนื่องจากการกดทับเป็นเวลานานๆ มะเร็งในลำคอ อาการเสียงแหบแห้งไปทันที มีก้อนบวม ทำให้รู้สึกว่ากลืนอาหารได้ลำบาก หรือมีการขยายตัวของต่อมในลำคอที่โตขึ้นจนสามารถจับและรู้สึกได้ มะเร็งต่อมน้ำเหลือง อาการมีก้อนบวมเกิดขึ้นที่ใต้รักแร้ หรือใต้ขาหนีบ มีไฝ จุดด่าง หรือหูดมากกว่า 50 เม็ดทั่วร่างกาย ที่โตขึ้นและมีการเปลี่ยนสีหรือรูปร่างและขนาด มะเร็งสมอง อาการปวดศีรษะนานๆ และอาเจียน หรือการผิดปกติของการมองเห็น ตาพร่า และเห็นแสงเขียวๆ แดงๆ ลอยไปมา เวลาปวดศีรษะอ่อนเพลียไม่มีแรง มะเร็งปอด อาการมักมีอาการไอบ่อยๆ มีเลือดออก และมีเสมหะปนมากับน้ำลาย น้ำหนักลดอย่างฮวบฮาบ เจ็บหน้าอกและหายใจลำบาก หรืออาจมีอาการหอบปนอยู่ด้วย ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มะเร็งตับ อาการปวดในช่องท้อง เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ตาและผิวเป็นสีออกเหลืองและเหลืองจัดจนเห็นได้ชัด มะเร็งในกระเพาะอาหาร อาการน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว อาเจียนออกมาเป็นเลือด ท้องอืด หรืออาหารไม่ย่อยบ่อยๆ รู้สึกเหมือนมีก้อนเนื้องอกในช่องท้อง หรือรู้สึกตื้อๆ แม้เพิ่งจะรับประทานอาหารไปได้ไม่กี่คำ มะเร็งลำไส้ อาการน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว มีอาการปวดท้องอย่างมาก และระบบย่อยผิดปกติ มีเลือดปนมากับอุจจาระ เลือดมีสีดำคล้ำ มะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ อาการมีเลือดปนออกมากับปัสสาวะ มีอาการผิดปกติในการปัสสาวะ เช่น ปวดเบ่งขณะปัสสาวะ ปัสสาวะบ่อย แสบขัด หรือกั้นปัสสาวะไม่อยู่ มะเร็งในเม็ดเลือด อาการเหนื่อยง่ายและมีอาการซีดเซียวกว่าปกติ มักเกิดอาการฟกช้ำดำเขียว หรือมีเลือดออกทางผิวหนังได้ง่าย โดยไม่ทราบสาเหตุ และมักจะเกิดร่วมกับอาการปวดตามข้อต่างๆ ทั่วร่างกาย บางครั้งจะท้องอืดและเมื่อคลำดูจะพบว่ามีก้อนบวมที่ด้านซ้ายของช่องท้อง หากมีอาการผิดปกติดังที่กล่าวมา อาจเป็นสัญญาณเตือนโรคร้ายที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุ